โอเคค่ะทุกคนก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่ในช่อง Baremgamer อีกเช่นเคยนะคะอ่ะทุกคนหลายๆคนก็ได้สอบถามมากันเข้ามานะคะว่า FiveM เนี่ยมันเล่นยังไงนะคะ มาวันนี้จะมาบอกให้นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เราจะต้องมีตัวเกมก่อนเนาะตัวเกม จี ที เอ ไฟว์ นะคะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ Steam นะคะ หรือว่า Epic ก็ได้ ไม่ได้ดาวน์โหลดฟรีนะคะ ต้องซื้อนะคะ แล้วแต่โปรโมชั่นนะคะ ว่าช่วงนั้นจะราคาเท่าไหร่เนาะนั่นแหละเราก็ทำการติดตั้งซื้ออะไรให้เสร็จสรรพนะคะ จากนั้นนะคะให้เราดาวน์โหลด Discord นะคะ ก็ search เข้าไปในเน็ตปกตินะคะว่า discord dot com จากนั้นเราก็ทำการดาวน์โหลดนะคะ แต่เราจะไม่ทำการดาวน์โหลดตามเนาะเพราะว่าเราดาวน์โหลดไปแล้ว โอเค หลังจากที่เราดาวน์โหลดเสร็จเนี่ย ก็ให้ทำการสมัครนะคะ สามารถใช้ชื่อจริงก็ได้หรือว่า ถ้าเราจะเล่น FiveM เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมีแบบชื่อ role ชื่อตัวละครนะคะ เฉพาะบุคคลนะคะ เราก็สามารถตั้งได้เลย แล้วแต่เรานะคะ โอเค หลังจากสมัครเสร็จใช่ไหม เราก็ไปโหลด FiveM ต่อนะคะ โปรแกรม FiveM นะคะ ก็ search ไปเลยว่า FiveM นะคะ นี่กดตรงนี้นะคะ ดาวน์โหลด โอเค เราก็อาจจะไม่ได้กดจริงเนาะ เพราะว่าเราทำการดาวน์โหลดไปแล้วเนาะ แต่ถ้าเป็นที่รู้กันเนาะเพื่อนๆกดตรงนี้นะ โอเค ก็ทำการแตกไฟล์อะไรปกติเลยนะคะ โอเค เมื่อเราครบแล้วเนี่ย ให้เราทำการกดโปรแกรม FiveM ขึ้นมานะคะ หลังจากที่ดาวน์โหลดทุกอย่างเสร็จนะคะ ลองกดเข้าไปที่ FiveM นะคะ อ่า มันก็จะขึ้นประมาณนี้นะคะ นี่ดูดูดูนี่ขึ้นแบบนี้เลยเนาะ แล้วเราก็กดคำว่า Play นะคะ นี่เราก็สามารถเลือกเซิร์ฟเวอร์ได้นะคะ ว่าเราอยากจะทดลองไปเล่นประเทศไหน นี่เห็นไหมบางประเทศก็เงินฟรีเข้าฟรีอะไรอย่างเงี้ย บางประเทศก็อาจจะต้องสอบอย่างเงี้ย อาจจะต้องเข้า Discord เห็นไหม เขาก็จะมีจอย Discord ไว้นะ แล้วก็ไป search ช่อง Discord นะคะ หรือว่าใครที่ไม่รู้เลยว่าจะไปหาประเทศจากที่ไหนเนาะ ก็เข้าไปใน Facebook เลยง่ายๆนะคะ ก็กดไปที่ FiveM Thailand Community ก็ได้ หรือว่าเออเขาเรียกอะไรอะเพจอื่นๆก็ได้เนาะ เห็นปะ FiveM FiveM โปรโมทหาเมืองนะคะ หาทีมครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีเพจเยอะแยะมากมายเลยเนาะ เราก็สามารถไปเลือกหรือว่าลองดูได้เนาะว่าเราอยากจะเข้าเล่นประเทศไหนเนาะ ก็จิ้มลิงก์เข้าไปได้เลย ตามที่เราต้องการแล้วก็สนใจเนาะ โอเคค่ะ หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะคะ แต่ที่สำคัญเลยเนี่ย เวลาเรากดเข้า FiveM เนี่ย เราก็จะต้องเข้า Discord แล้วก็ Steam ไว้ทุกครั้งนะคะ ถ้าไม่เข้าไว้นะคะ เราก็จะเข้า FiveM ไม่ได้เนาะ เป็นที่รู้กันนะคะ ทีนี้นะคะ ถ้าจะเข้าเล่นเกม FiveM นะคะ เราจะต้องเปิด Discord กับ Steam ไว้ทุกครั้งนะคะ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมนะคะ อย่าลืมมาเล่นด้วยกันเยอะๆนะคะ